Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. I'm at the foot of the ladder. It's one small step for man, one giant leap for mankind.
การเดินทางของมนุษย์สู่ดวงจันทร์เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมปี 1969 นีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดริน นักบินอวกาศจากโครงการ apollo11 ของนาซาได้กลายเป็นมนุษย์คนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ รวมถึงไมเคิล คอลลิน ที่โคจรอยู่บนวงโคจรของดวงจันทร์ในขณะนั้น เรียกได้ว่าเป็นนาทีประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึกไว้ รวมถึงผู้คนทั่วทั้งโลกให้ความสนใจ นับได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ทฤษฎีสมคบคิดที่กล่าวหาว่าเหตุการณ์นี้เป็นการจัดฉากได้กลายเป็นที่ถกเถียง และพูดถึงอย่างกว้างขวาง คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจทฤษฎีสมคบคิดที่เกี่ยวข้องกับการเหยียบดวงจันทร์ ตั้งแต่ที่มาของความสงสัย ไปจนถึงการตอบโต้ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และพิจารณาเหตุผลที่ทฤษฎีนี้ยังคงได้รับความสนใจจนถึงปัจจุบัน ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับการเหยียบดวงจันทร์เริ่มต้นขึ้นไม่นานหลังจากภารกิจ apollo11 ประสบความสำเร็จ ผู้คนบางส่วนเริ่มตั้งคำถาม และมองหาความผิดปกติของภารกิจเดินทางไปดวงจันทร์ในครั้งนี้ โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ 1970 ซึ่งเป็นช่วงที่ประชาชนชาวสหรัฐอเมริกากังขาเกี่ยวกับความโปร่งใสของรัฐบาล และสิ่งที่ตอกย้ำความเชื่อของคนกลุ่มเล็กๆนี้ได้เพิ่มพูนขึ้นไปอีก หลังจากหนังสือ We Never Went to the Moon: America's $30 Billion Window โดยบิงไคซิงถูกตีพิมพ์ในปี 1974 ไคซิงอ้างว่าเขามีข้อมูลวงในที่พิสูจน์ได้ว่านาซาจัดฉากเหตุการณ์ดังกล่าวในสตูดิโอ โดยเหตุผลที่คนกลุ่มนี้เชื่อว่าการเดินทางไปดวงจันทร์ของภารกิจ apollo11 ไม่เป็นความจริง มีตั้งแต่หลักฐานของภาพถ่ายและวิดีโอจากดวงจันทร์ หนึ่งในหลักฐานที่ผู้สนับสนุนทฤษฎีสมคบคิดมักยกขึ้นคือ ภาพธงชาติสหรัฐบนดวงจันทร์ที่ดูเหมือนกำลังโบกสะบัด ทั้งที่ดวงจันทร์ไม่มีลม นอกจากนั้นยังเกิดการตั้งข้อสงสัยที่ว่าเงาในภาพถ่ายบางภาพดูเหมือนจะไม่ขนานกัน ซึ่งพวกเขาอ้างว่าเป็นผลจากการจัดแสงในสตูดิโอ แม้กระทั่งความผิดปกติเรื่องดวงดาวบนท้องฟ้า ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้อ้างว่าในภาพถ่ายจากดวงจันทร์ไม่มีดาวปรากฏในท้องฟ้า ซึ่งถูกมองว่าเป็นข้อผิดพลาดในการถ่ายทำฉากจำลองนั่นเอง และสงสัยที่เป็นสาเหตุหลักให้ผู้สนับสนุนปักใจเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดนี้ ก็คือการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีในสมัยนั้น ผู้สนับสนุนทฤษฎีสมคบคิดอ้างว่าเทคโนโลยีในช่วงทศวรรษ 1960 ไม่น่าจะเพียงพอสำหรับการส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์และกลับมาได้อย่างปลอดภัย ยังไม่นับรวมที่ระบบคอมพิวเตอร์ของ apollo11 มีหน่วยประมวลผลที่เทียบเท่ากับเครื่องคิดเลขในปัจจุบัน ทำให้หลายคนสงสัยว่ามันสามารถควบคุมยานอวกาศอย่างแม่นยำได้อย่างไร แต่ต่อให้ฝ่ายคนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดมีแนวคิดมาต่อกรกับการเหยียบดวงจันทร์ของนาซามากแค่ไหน ก็ยังมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้มากมายมาหักล้างทฤษฎีสมคบคิดดังกล่าว โดยมีคำอธิบายทางหลักวิทยาศาสตร์ดังนี้ ประเด็นที่ 1 ธงที่ปรากฏในภาพถ่ายไม่ได้โบกสะบัด แต่พวกมันถูกยึดด้วยแกนเพื่อให้ขึงตรง ซึ่งออกแบบมาเพื่อปักลงบนดวงจันทร์โดยเฉพาะ ไม่ใช่โบกสะบัดโดยลมแต่อย่างใด ประเด็นต่อมา เงาบนดวงจันทร์สามารถปรากฏในทิศทางที่ไม่ขนานกันได้ เนื่องจากลักษณะของพื้นผิวที่ไม่เรียบเนียน และมุมของแสงอาทิตย์ ประเด็นที่ 3 การที่ดาวไม่ปรากฏในภาพถ่าย เป็นผลมาจากการตั้งค่ากล้องที่เน้นไปที่การถ่ายพื้นผิวดวงจันทร์และนักบินอวกาศ ซึ่งต้องใช้เวลาการรับแสงสั้น จึงทำให้ไม่เห็นดวงดาวบนท้องฟ้า นอกจากนั้นยังมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกมากมาย ที่ช่วยยืนยันว่าการลงจอดบนดวงจันทร์เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน เช่น การที่ภาพถ่ายและวิดีโอจากดวงจันทร์ได้รับการตรวจสอบโดยนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญหลายกลุ่มทั่วโลก รวมถึงสถาบันที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับนาซา อีกทั้งยานสำรวจและกล้องโทรทัศน์หลายตัว เช่น LRO ได้ถ่ายภาพร่องรอยของยานอพอลโล และรอยเท้าของนักบินอวกาศบนดวงจันทร์ไว้ได้ และประเด็นที่น่าสนใจก็คือ หากการเหยียบดวงจันทร์เป็นการจัดฉาก สหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นคู่แข่งที่สำคัญในยุคนั้น คงมีหลักฐานหรือข้อโต้แย้งเพื่อเปิดโปง แต่กลับไม่มีการโต้แย้งจากทางโซเวียตเลยแม้แต่นิดเดียว ในเมื่อมีหลักฐานมาหักล้างแนวความคิดได้ครบทุกข้อแบบนี้ แต่ทำไมในปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคที่มีความก้าวล้ำในเทคโนโลยีสูง ยังมีผู้คนบางกลุ่มยังคงเชื่อทฤษฎีเหล่านี้ฝังหัวอยู่ คำถามนี้ก็มีคำตอบที่น่าสนใจหลายประการด้วยกัน นั่นก็คือความไม่ไว้วางใจในรัฐบาลที่เกิดขึ้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะเมื่อมีคดีวอเตอร์เกต และสงครามเวียดนามเกิดขึ้น ทำให้หลายคนไม่ไว้วางใจในรัฐบาลและองค์กรใหญ่ๆนับแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากนั้นแม้ปัจจุบันนี้จะเป็นยุคก้าวล้ำทางเทคโนโลยี แต่ก็ต้องยอมรับว่าการเข้าถึงสื่อได้อย่างง่ายดาย ส่งผลให้ผู้คนหลงกลข่าวปลอมได้ง่ายๆ การแพร่กระจายของข้อมูลเท็จและวิดีโอที่สร้างขึ้นอย่างชาญฉลาดในยุคอินเทอร์เน็ตเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทฤษฎีสมคบคิดนี้ยังคงแพร่หลาย ประเด็นสุดท้าย ทฤษฎีสมคบคิดมักดึงดูดความสนใจกว่าแนวคิดกระแสหลัก เพราะมนุษย์มีแนวโน้มที่จะสนใจเรื่องราวที่แตกต่างออกไป หรือท้าทายความเชื่อเดิม เพราะทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนใคร หรือเหนือกว่าคนอื่น ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องการเหยียบดวงจันทร์เป็นตัวอย่างของความซับซ้อนระหว่างวิทยาศาสตร์ การเมือง และจิตวิทยามนุษย์ แม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะหักล้างข้อสงสัยได้อย่างชัดเจน แต่ความสนใจในเรื่องลึกลับทำให้ทฤษฎีนี้ยังคงได้รับความสนใจในวงกว้าง สิ่งสำคัญคือการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และการใช้เหตุผลในการประเมินข้อมูล เพื่อไม่ให้ข้อมูลเท็จหรือความเชื่อผิดๆมีผลกระทบต่อมุมมองของเราในเรื่องสำคัญทางประวัติศาสตร์